ไผ่พงศธรเผยอาการบาดเจ็บ เรียกว่าเป็นศิลปินลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศสำหรับหนุ่มไผ่พงศธรที่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะโด่งดังมากแค่ไหนก็ตาม แต่หนุ่มไผ่ก็ไม่เคยลืมตัว ยังคงใช้ชีวิตติดดิน กินง่ายอยู่ง่าย เหมือนกับสมัยก่อนเข้าวงการ ล่าสุดหนุ่มไผ่ได้ออกมาเผยถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น หลังจากถูกเก้าอี้ทับนิ้วเท้า พร้อมเผยว่าจนได้เนาะคาดแนวสิเกิดนี่แหละเขาเอื้อนอุบัติเหตุ เกิดขึ้นได้ตลอดอีหลี เก้าอี้ไม้ล้มทับนิ้วเท้า นักรบย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดา เบาๆครับ เย็บไปห้าเข็ม เอ็กซเรย์แล้วกระดูกไม่เป็นไร ขอบคุณทีมหมอพยาบาล โรงพยาบาลรวมแพทย์ยโสธรหลายๆเด้อ พร้อมทั้งต่อมาหนุ่มไผ่ยังได้ออกมาเผยว่า แม่ผู้อยู่ในเหตุการณ์กำลังหาข้าวเย็นให้แม่ แขนเสื้อเกี่ยวกับเก้าอี้พอดี เก้าอี้ล้มทับนิ้วเท้า เก้าอี้ไม้หนักๆ โดนตรงเหลี่ยมพอดี ดีหน่อยไม่ถูกทับห้านิ้ว บุญรักษากระดูกไม่หักไม่แตก แม่ยังไม่ได้กินข้าวเย็น นั่งรอลูกโทรมาถามตลอดว่าเป็นยังไง ฟาดเคราะห์เด้อลูกหล่า นับจากนี้ขอให้ลูกปลอดภัยเด้อ แฮชแท็กฟาดเคราะห์ แฮชแท็กขอให้ปลอดภัย แฮชแท็กสาธุ แฮชแท็กบุญรักษา ซึ่งหลังจากที่หนุ่มไผ่ออกมาโพสต์ข้อความ ก็ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาเป็นห่วง และขอให้หนุ่มไผ่นั้นหายจากการบาดเจ็บโดยเร็ว เรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุที่เจ้าตัวคาดไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเลยค่ะ